ขออนุญาตทีมงานเด้อข้าวเที่ยงมื้อนี้ เป็น ซอย จุ๊ครับ ครับเนี่ยสดๆใหม่ๆ ครับเนี่ยข้าวเหนียวข้าวเหนียวอ่อนๆเดี๋ยว เอาจะค่ำกันปั่นยังไง ให้พี่น้องมือคัก เหมือนเด้อ พี่น้องขออนุญาตทีมงานเด้อครับเด้อ ข้าวเที่ยงครับ คำบักใหญ่เลย นี่ครับมึงเด้อโอ้ยเด้อ ครับจับพี่น้อง แกมผักนักหน่อย ใบประกอบ แซ่บๆพี่น้อง เชิญนะครับทีมงานเด้อข้าวเที่ยงครับ อยู่จะคำ
เนี่ยใช่ไป
ครับแซ่บพี่น้องครับเอาเลยกินข้าวเที่ยง เอายิบยิบครับ
ตอนทอบาท
ตัวใหญ่ๆจังสวง จำเจียวเข้าไป เดี๋ยวโอ้ยอย่างใหม่ๆได้อนี่ ใบประกอบ แซ่บๆพี่น้อง เชิญนะครับทีมงานเด้อข้าวเที่ยงครับ